สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่หมู่บ้านรักไทยหมู่บ้านของชาวจีนยูนานนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก่อนไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ไปกันเลยครับ ขณะเดินทางขึ้นมานี่ผมเดินทางมาจากเชียงใหม่นะครับ สนามบินเชียงใหม่แล้วมาต่อขึ้นมาที่แม่ฮ่องสอน โค้งกว่าประมาณ 1,000 โค้งนะครับ เวียนหัวและคลื่นไส้นะครับ แต่บอกเลยว่าสุดคุ้มครับ พอมาถึงนี้คือสวยมากครับ อารมณ์หายเหนื่อยหายไปเลยครับ บรรยากาศนี้เหมือนจำลองเมืองจีนขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะมีที่เห็นนี่ก็คือจะเป็นแพเรือสไตล์จีนให้เช่านะครับ นั่งเล่นแล้วก็ถ่ายรูปแต่แนะนำว่าต้องจองเรือก่อนนะครับผม ว่ามันมีอยู่เจ้าเดียวนะครับผมแล้วก็จะมีรถให้เช่านั่งรอบๆหมู่บ้านนะครับเนี่ยครับดังที่เห็นเนี่ยเป็นรถแบบสไตล์จีนโบราณเลยนะครับผมจีนแท้ๆจีนยูนานเลยนะครับ บอกได้เลยนะครับวิวหลักล้านนะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายนี่ก็หลักร้อยนะครับ คือแนะนำให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ช่วงฤดูหนาวนะครับ แต่ผมไม่ได้พักที่ในตัว หมู่บ้านรักไทยนะครับ ผมพักที่อำเภอปายแล้วผมก็เดินทางต่อขึ้นมา แต่เขาบอกว่าตอนเช้านี่คือหมอกแพหมอกลอยตามน้ำเลยเหมือนสวรรค์เลยนะครับ ตอนเช้าแต่ว่าอันนี้ผมมาสายๆแล้วก็เลยไม่เห็นหมอกครับ อาหารก็มีอาหารที่แนะนำก็จะเป็น ขาหมูหมั่นโถนะครับ ที่อร่อยนะครับ แต่วันนี้ขาหมูหมดก็เลยได้กินแค่หมั่นโถยังดังที่เห็นนะครับ แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวจีนยูนานจะออกหวานๆหน่อยแต่ว่าอร่อยครับผม ก่อนกลับก็สามารถแวะซื้อชาต่างๆได้นะครับ มีทั้งแบบถ้วยชาแล้วก็มีทั้งชานะครับเจ้าของร้านก็ใจดีวันนี้ก็ซื้อไปเยอะอยู่เป็นแต่ผมชอบสุดนี่จะเป็น ชามะลิครับ กับชาอูหลง เนี่ยครับเขามีตัวอย่างชงให้ชิมก่อนว่าอร่อยไหมแล้วค่อยเลือกซื้อนะครับ สามารถซื้อเป็นของฝากได้ครับผม ลูกค้าก็เยอะนะครับร้านนี้คือแบบต่อคิวกันตอนนี้กำลังรอดูกำลังรอชิมด้วยครับกำลังชง นี่ครับตัวอย่างที่เขาชงมาให้ อันนี้อร่อยมากครับ ก็ชิมไปเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับไอ้ตรงหมู่บ้านรักไทยเขามีที่พักที่เป็นรีสอร์ทด้วยนะครับ เป็นแบบคล้ายๆโรงแรมจีน แล้วก็จะมีแบบแนวที่เป็นธรรมชาติก็คืออยู่บน ไร่ชาที่เป็นขั้นบันไดนี่ครับที่มองเห็นนะครับ อันที่เป็นกระต๊อบนะคือที่พักนะครับ เปิดตอนเช้าคือเปิดออกมานี่คือบรรยากาศสุดครับยังกับอยู่ในเมืองจีนเลยครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอเอาไว้เท่านี้นะครับ พบกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณครับ